อย่างที่บอกไปนะครับถ้าไปตรวจสอบสาเหตุของปัญหาก็จะพบว่าการหาของป่าแล้วก็การล่าสัตว์เนี่ยเป็นสาเหตุหลักที่ทำให้เกิดไฟป่าในพื้นที่ภาคเหนือนะครับโดยเฉพาะผักหวานป่าอย่างที่คุณจิรชาตาบอกไปนะครับเป็นสาเหตุหลักเพราะว่าคนเนี่ยนิยมบริโภคกันอย่างแพร่หลายถ้าเอาไปขายก็ถือว่าจะเป็นผักที่มีราคาสูงนะครับแต่ว่าหลังจากนี้อาจจะไม่จำเป็นต้องเผาป่าเพื่อหาผักหวานกันแล้วนะครับผักชนิดนี้สามารถปลูกได้ที่บ้านแล้วติดตามจากคุณวสันต์ปัญญาเรือนครับ
ครับผู้ชมครับก็นี่ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่ผมบอกไว้ตั้งแต่ต้นก็คือ จุดนี้เป็นจุดที่ชาวบ้านนั้นนำผักหวานป่าออกมาปลูกไว้ที่บ้านครับ ซึ่งผักหวานที่ปลูกในที่แบบนี้นั้น ชาวบ้านนั้นสามารถเก็บได้ทุกวันแล้วยิ่งเก็บผักหวานก็จะยิ่งแตกยอดสร้างรายได้ตลอดทั้งปี โดยที่ไม่มีความจำเป็นต้องเผาครับ ลองครับอย่างผักหวานเนี่ยมันยิ่งเขาเก็บได้เยอะกว่าครับหมายถึงว่าระยะเวลาในการเก็บมันนะครับ
คือมันอยู่ที่เราจะกำหนดเนาะถ้าเราจะเก็บตลอดปีก็ได้ครับตลอดปีได้แต่ว่าผักหวานถ้ามันฤดูฝนอ่ะรสชาติมันจะจืดนะรสชาติมันจะ
อืม
ไม่ค่อยลำเหมือนฤดูแล้งครับ
อืม
ผักหวานมันจะมาคู่กับฤดูแล้งครับ
ครับ มันจะช่วงเนี้ยมันจะอร่อยนะครับ
ใช่ครับช่วงนี้จะอร่อยครับ
ทุกๆเช้าครอบครัวแสงแก้วจะออกมาเก็บผักหวานป่าภายในสวนตำบลป่าเมี่ยงอำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่ ปัจจุบันผักหวานป่าถือเป็นพืชที่ปลูกในพื้นที่ทั่วไปได้โดยที่ไม่ต้องดูแลมาก หากเก็บทุกวันต้นผักหวานก็จะยิ่งแตกยอดมีผลผลิตตลอดทั้งปีโดยที่ไม่ต้องเผา
แต่ที่เราเอาผักหวานมาปลูกในบ้านหรือในสวนเนี่ย เราไม่ต้องจำเป็นต้องเผา เรามีวิธีที่จะให้ผักหวานได้แทงช่อออกยอดออกเนี่ยก็คือ รูดใบออกรูดใบแก่ของต้นผักหวานออกฮะ ก็รูดใบทิ้งประมาณสัก2 อาทิตย์ ก็เริ่มผักหวานก็เริ่มแทงยอดออกอ่อนออกแล้วเราก็เก็บฮะเราก็เก็บเอาไว้ บริโภคเอาไว้กินในครัวเรือนหรือว่าเอาไว้ขายฮะเอาไว้ขายครับ
ตามปกติต้นผักหวานป่าจะขึ้นเองตามธรรมชาติในพื้นที่ป่าเต็งรังโดยจะขึ้นตามแนวที่เป็นภูเขาสูงชันในช่วงนี้จะเป็นช่วงที่ชาวบ้านเริ่มเข้าไปเก็บผักหวานป่ามาขาย แต่ผักหวานป่าจะแตกยอดเองตามธรรมชาติไม่มากนักชาวบ้านจึงมีความเชื่อว่าหากเกิดไฟป่าผักหวานก็จะแตกยอดจำนวนมาก
คือแตกต่างครับ อย่างผักหวานที่ขึ้นอยู่ตามธรรมชาติในป่าเนาะ คือเวลาถึงฤดูแล้งอะชาวบ้านเขาก็จะไปจุด เผาป่า เพื่อให้ผักหวานได้แทงยอดฮะ แต่ที่เราเอาผักหวานมาปลูกในบ้านหรือในสวนเนี่ย เราไม่ต้องจำเป็นต้องเผา เรามีวิธีที่จะให้ผักหวานได้แทงช่อออกยอดออกเนี่ยก็คือ รูดใบออกรูดใบแก่ของต้นผักหวานออกฮะ ก็รูดใบทิ้งประมาณสัก2 อาทิตย์ ก็เริ่มผักหวานก็เริ่มแทงยอดออก
ปัจจุบันการปลูกผักหวานป่าเริ่มได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก เนื่องจากผักหวานป่าเป็นผักพื้นบ้านที่มีรสชาติหวานอร่อยนำมาประกอบอาหารได้หลายอย่าง แต่หารับประทานได้ค่อนข้างยาก เนื่องจากอยู่ในพื้นที่ป่าและจะแตกใบในช่วงฤดูเท่านั้นทำให้ชาวบ้านเริ่มนำมาปลูกในพื้นที่ราบ และที่สำคัญผักหวานที่อยู่ในป่ากับผักหวานที่นำออกมาปลูกคือสายพันธุ์เดียวกันและรสชาติไม่แตกต่างกัน